ครับผมเก่งเทพมังกร เกมตำนานสามมอนสเตอร์ เกมแนว แฟนตาซี กับต่อสู้กับ สาม มอนสเตอร์ต่างๆมากมาย มาเริ่มดูกันเลยดีกว่า ไปแล้ว มาก อืม ไป เล่นไปเรื่อยก่อน ไหน หมุนได้บูเลต บูเลตกุญแจทอง ได้อยู่ กิว รับทราบ หนึ่งพัน เอาทดสอบ ขึ้นไป ไปเรื่อย ไปเรื่อยๆขุดไป ไปเรื่อยๆขุดไปเรื่อยๆอุโมงค์ ไปเรื่อยๆ เรื่อย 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 ไปเรื่อย ไปเรื่อย เรื่อย ออก ทำไมร้อนเลยอ่ะ เวลาหมดแล้ว อืมดูนี่สิ อ๋อพัง ซาก มังกร น้องมังกร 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 มีอะไรอีกอ่ะโอ้โหเหลืออันเดียว ครบละ ระเบิด ต่อต่อต่อ ยี่สิบสามแล้ว สกิลยังไม่มี ตีความเร็วเลย อ่ะเพิ่มไป ความเสียหาย ไป ร้อย เพิ่มไป รีเซ็ตหน่อย เพิ่มไปเพิ่มไป ฟื้นฟู พลังชีวิต น้อยไป ฟูฟูไป ล้อมเลย ล้อม มีอะไรให้สนใจบ้าง นะ นี้ก่อน อืม ชนะละ เหลือนิดเดียว ตีไปเรื่อย โอ้โหนิดเดียวเองเวลาหมดก่อน
คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันเกมหน้า บ๊ายบาย